สวัสดีครับเพื่อนๆ LINE ONEPIECE Treasure Cruise ทุกๆคนครับผม อยู่กับผม Boyzteel Basic ครับ วันนี้เราจะมาล่าตัวละครอุซป3ดาวกันใหม่ครับผม โอ้โห เพราะอะไร เพราะว่ามีหลายๆคนในแฟนเพจเข้ามาถามพี่บอยบ่อยมากเลยครับว่าโซงเงคิงมัน bug เหรอครับพี่บอย ผมก็บอกเลยว่ามันจะ bug หรือไม่ bug ก็ตามนะครับผม ไม่ต้องไปอัปเกรดทรงเอคิงครับ หลายๆคนนี่อัพผิดกันแบบน่าเสียดายมากๆเลย อัพกระสุนซอสพริกทาบาสโกเนี่ยยังพอทนนะครับ เพราะว่ามันอัปเกรดง่ายใช่ไหม แต่ใครที่อัปเกรดอุซป Golden Pound ขึ้นไปเป็นทรงเอคิงเนี่ย โอ้โห คิดผิดมากๆเลยนะครับผม เพราะว่านอกจากจะไม่เลื่อน 3 turn แล้วอุซป Golden Pound นั้นเป็นร่างที่แกร่งที่สุดแล้วเขาใช้กันครับผม เขาไม่ใช้กันหรอกทรงไอคิงอ่ะ <laughs> โอเคนะครับ ไม่ต้องอดโอยกันเลย เพราะฉะนั้นกลับมาล่าอุซปที่หมู่บ้านไซรัปครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเจออุซปกันเลยนะครับผม ก็อยู่ในหมู่บ้านไซรัปตอนที่1นั่นเอง กลุ่มโจรสลัดอุซปมาแล้ว โอเค ไปลุยกันเลยครับผมว่า จะ มีอะไรให้เก็บในด่านนี้บ้างนะครับ ผมว่าก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างน่าศึกษาเหมือนกันนะครับใน ตอนที่1แบบนี้ครับ ก็จะเจอ เพนกวิน เป็นเพนกวิน Ranger ครับ มาครบเลยนะ5สีนะครับผม โอเคครับ ไปไล่ฟันเผื่อจะ drop โปสเตอร์ เป็นขวัญและกำลังใจ ไหนไหนไหน drop มาสักตัวไหมอ่ะ ผมว่า drop ยากนะ ผมว่าตรงนี้ drop ยากมาก <laughs> ไม่เคยจะ drop ให้ผมเลยนะครับผม ใคร drop นี่บอกผมด้วยนะครับ drop ไหมไม่ drop นะ <laughs> ก็อาจจะไม่เหมาะกับการล่าเพนกวินก็ได้นะครับ หลายๆคนนี่ล่ากันจังเลยที่นี่เห็นเพนกวินมันเยอะใช่ไหมแต่มันไม่ drop นะ <laughs> แค่มันเยอะนะครับผมโอเค ตรงนี้มีมาน้ำจิ๋วด้วย ไม่รู้จะ drop ไหม หลายๆคนมาล่าปูแถวนี้นะครับผม มีครับเนี่ยปูเสฉวนกับปูยักษ์ครับ สีเขียว สีแดง สีน้ำเงิน random ออกมาครับ ต่างๆกันไปนะครับ ก็มา หากันได้ครับ ผมก็นี่มีครับเสฉวนสีเขียว drop นะครับผม ก็ยังพอถูไถ <laughs> ก็ drop มาก็ดีครับผม เพื่อนๆจะได้รู้มัน drop นะครับ จริงๆตัวละครทุกตัวที่เราเจอในแต่ละตอนแต่ละเกาะเนี่ย คือมัน drop หมดนะครับผมแค่อาจจะโอกาสมันต่างกันเท่านั้นเอง ก็เพื่อนๆก็ลองหา ตอนที่มัน drop ง่ายที่สุดอ่ะคิดอย่างนั้นครับ ถามว่ามัน drop ไหม drop ครับ ขึ้นอยู่กับความอดทนของเรานั่นเองว่าเราจะสามารถ ไล่ตีมันไปเรื่อยๆเนี่ยวันๆนึงเนี่ยไล่ตีอยู่ด่านเดียวเนี่ยจนมัน drop เนี่ยเราอดทนมากพอขนาดนั้นหรือเปล่านะครับผมเหมือนผมกำลังตีปูตัวนี้อยู่เนี่ยแต่ด้วยความอดทนอดกลั้น ไม่ตายสักทีนะครับเกราะหนามากๆเลยโอ้เธอเอาตีเข้าไปเมื่อไรจะล้มเนี่ยหงายได้แล้วนะครับอยากเห็นน้ำลายฟูมปากที่มีอีก5 turn นี่เราโดนตบทีก็อ้วกเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหรถมีคืบเลยเอาละครับใกล้ความจริงขึ้นมาแล้ว มาแล้วน้ำลายฟูมปากแล้ว โอเคครับส่วนใหญ่เวลาโปสเตอร์จะ drop หรือถุงเบรี drop อะไรเงี้ยมัน drop แค่ wave ละ1เนาะ เพราะฉะนั้นอยากให้ใคร drop เนี่ยตีเขาก่อนเลย อุซปเนี่ยโดนก่อนเลย ป้าบ ป้าบ ฮึบ มิดเฉยอุซปเหรอมาอุซป เมื่อยแล้วเลยอุซปเมื่อยแล้วนะครับผมอุซปเมื่อยแล้ว เดี๋ยวช่วยเขาไปพักแป๊บหนึ่งโอเคร่วงไปแล้วไม่ drop ด้วย <laughs> โอเคเสียดายมากเลยนะครับก็อยากให้ drop นะ จะได้เพื่อนๆจะได้รู้ว่ามันก็ drop จริงๆนั่นแหละผมก็ID หลักผม drop มา2ตัวแล้ว drop แบบฟลุกๆเลย <laughs> ไม่ได้ตั้งใจเล่นนะครับมาผลาญพลังให้หมดเฉยๆเพื่อจะกดหินรุ้งแต่ดัน drop เฉยเลย <laughs> นะครับผม ก็จัดกันไปครับ เต่าพวกนี้ก็เช่นกันนะครับมีโอกาส drop เหมือนกันนะครับไม่ใช่เขาไม่ได้เอามาประดับนะครับผม แน่นอนครับ ก็ต่อยๆกันไปเผื่อจะ drop นะครับผม drop ก็ดีนะครับผมจะได้เอามาเพิ่มพลังนั่นเองโอเคครับก็สำหรับใครที่อัปเกรดอุซปผิดเนี่ยก็อย่าลืมนะครับว่าเป็นหมู่บ้านไซรัปตอนที่1เนี่ยสำคัญมากๆแถมมีตัวละคร ที่ใช้ในการอัปเกรดเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมาน้ำสิวปูเสฉวนปูยักษ์แล้วก็เพนกวินทุกๆสีเลยแล้วก็ล่าอุซปไปด้วยมีเต่าให้อีก3ตัวโอ้โหครบครันขนาดนี้ครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ผมว่าค่อนข้างพิเศษเลยนะครับผมไม่ธรรมดานะครับตอนนี้โอเคครับใครที่หาเพนกวินหาปูยักษ์อะไรก็มาลงกันที่นี่ได้เผื่อจะได้อุซปไปเพิ่มด้วยนะครับจะได้อัปเกรดกันให้ถูกทางสักทีอย่าลืมนะครับผม Golden Pond เก่งที่สุดแล้วและก็ใช้กันอย่างแพร่หลายที่สุดนะครับผมร่างอื่นไม่ต้องไปสนครับไม่เก่งเลยนะครับผมจะบั๊กไม่บั๊กยังไงก็ไม่รู้อ่ะไม่ต้องไปสนครับ เอาอุซป Golden Pond เท่านั้นเลยโอเคฝากไว้ตรงนี้นะครับผมจะได้ ผ่านใน stage หลังๆยากๆเนี่ยจะได้ไม่ได้ถืออาซงเยคิงไม่เลื่อน turn เข้าไปยิงจะได้ไม่ต้องใช้ทาบาสโกที่แบบ เลื่อน turn น้อยกว่านะครับไม่แข็งแกร่งเท่าอุซป Golden Pound นั่นเองฝากไว้ด้วยนะครับทุกๆคนโอเควันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าที่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาแล้วครับผมสวัสดีครับ